จัดผ้าได้แล้วเนาะ แล้วก็
ไม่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 
ใจเย็นๆ แล้วก็ได้จับนี้เอาไม้แถวนี้
ตรงนี้
เอานี่หน้าอกเป็นตัวเป็นเป็นฐานเนาะอ่าเราก็ค่อยๆม้วนม้วน ม้วนจับตัวนี้สอนนะ เราจับนี่ นะ ม้วน พอม้วนม้วนพัด คือผ้าไม่ลื่นไง
ให้เล็กที่สุดเลยนะ
อ่าให้ที่สุดอันนี้ปั่นเลย ปั่นเลยมือปั่นเลยมือถูเลยอ่า
เออไป
อ่าใช่มันจะง่ายคือผ้าไม่ลื่นแล้ว อ่าเราจะปั่นได้แล้วผ้าเล็กด้วยเห็นไหม ปั่นมาเรื่อยๆ นี่พรุ่งนี้มารอใส่บาตรด้วยนะหน้าบ้านกำนันนะโยม เดี๋ยวอดข้าวกัน ไม่ให้ลงมาหลายวันนะโยมโอ้วันนี้นึกว่าท่านไม่มาอีกแล้วลืม <laughs> เสร็จเลยอ่ะ เรากะประมาณแล้วพอได้ได้ขนาดที่ว่าแขนแล้วหรือยังอ่ะลอง
อืมได้ละ
ลองดูเนาะเราเอาตัวนี้เป็นหลัก เอาแขนเข้า
อ๋อข้างเข้าแล้ว
เอาศอกเข้าอ่ะเราปล่อย ไอ้ตัวนี้เนี่ยเล็กไปแล้ว เราจะพยายามเดี๋ยวพยายามจับผ้าให้อยู่ตรงมุมนี้ ปล่อยปล่อย
ให้สุดเลยนะ
<coughs> หยุดแขนเราเอื้อม เนาะอ่ะแล้วก็จับผ้าตัวนี้ แต่งผ้า ถ้าว่ามันเตี้ยไปก็เอาเอาลึกอีกอ่าใช่ คือการแต่งแต่งให้สองให้ให้รอบเอวเรามันดี
อ๋อ เริ่มใหม่เริ่มใหม่
เดี๋ยวจะสอนอพอละไม่ต้องลึกมากเกินไป
พอแล้วเนาะ
แล้วตอนนี้นะเราจะต้องจับตัวนี้เนี่ย เราจับเราจะจับนะขนาดที่ว่าจะไม่ติดขาเราเนาะเราจะจับต้องหักนี้เนาะ ตั้งใจว่านี่เราเนี่ยเราจะนิ้วโป้งดึงตัวนี้ขึ้นมาด้วย เราจะเอาตัวที่เราปั้นเนี่ยขึ้นมาพาดไหล่อันนี้ปล่อยเลย ปล่อยมือเลยเราจะเอาที่เราปั้นเนี่ยขึ้นมาพาดไหล่ ตอนนี้ถ้ามันไม่ได้ก็ดึงขึ้นมาอีก ดึงขึ้นมาอีกอ่าโอเค อ่า
ยาว มด
สามารถดึงขึ้นมาแต่งขึ้นมาได้อีกใช่ไหม จัดให้เข้ารูป อันนี้ดีขึ้นแล้วใช่ไหม
สวยสวย
อ่า
เต็มสวยด้วย
พอเรานี่ดีขึ้นแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะแต่งผ้าตัวอื่นได้แล้ว เดี๋ยวเราก็เนี่ยเอามือมาดึงข้างหลังมือแถบนี้ มาดึงข้างหลังให้มันเข้าอ่าให้ตรง
ครับต่อไป
อ่าอ่าจะเข้าอะไรอ่า แล้วก็ตัดแต่งได้เลย อ่า อ่าตัวนี้มันก็จะอยู่ใช่ไหมมันจะเข้ารูปเข้ารอยแล้วอืมอย่างนี้ถ้าเป็นลักษณะนี้แค่ถ้าเราจะห่มคลุมก็แค่เราเอานี่มาครอบตรงนี้ มันกลายเป็นห่มคลุมแล้ว